สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศอยู่สวนเด้อจ้ะ แล้วก็มีศาลาอยู่กลางสระนำเด้อจ้ะ ยกไว้ ไว้พักผ่อน นั่งพักผ่อน นี่จ้ะ ศาลา น้ำลดลงหลายหลายจ้ะ แล้งเด้ แล้งบัดทีนี้น้ำก็ลดลงหลายจ้ะ น้ำลดลงเยอะเลย นี่หันมาทางนี้เด้อจ้ะ ถ้าหันมาทางนี้ อันนี้ดอกพวงคามเด้อจ้ะ ดอกพวงคาม เริ่มโรยแล้ว ตอนนั้นบาน สีงามงาม สีม่วงแล้วจ้ะ เป็นพุ่มเป็นช่อ งามหลาย นี่เริ่มโรยแล้ว เริ่มวายแล้วเด้อจ้ะ พวงคาม ยกเป็นซุ้มทางขึ้นมา ทางเดินข้ามมาหาศาลานี่จ้ะ ด้านรอบสระก็จะปลูกบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอม รอบสระเลยเด้อจ้ะ เบิ่งดูน้ำลด ปกติน้ำเต็มจะเฮ็ดขั้นบันไดไว้ น้ำเต็มเลยเด้ ปกติน่ะ อันนี้ก็บักขาม มีต้นบักขามนำเด้อจ้า ต้นที่ตายน่ะ คือต้นดอกไม้ เขาเอิ้นต้นอิหยังเหรอ ที่ว่าสีเหลืองๆ คือหมู่ทางด้านหน้าพุ้นน่ะจ้ะ ตอนนั้นฝนตก ปล่อยน้ำขังเต็มเด้อจ้ะ มันก็เลยตาย เน่าเบิด เสียดาย ตายไปครึ่งหนึ่งเด้อจ้ะ เสียดายหลาย อันนั้นต้นกระท้อนเด้อจ้า กระท้อน กระท้อนกำลังออกดอกเต็มเด้อพุ้นน่ะ มองเห็นบ่จ้ะ ดอกกระท้อนเต็มเลยพุ้นน่ะ กระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายเด้อตัวนี้ ลูกใหญ่ๆ หวานเนื้อหลายนำจ้ะ กระท้อนพันธุ์ปุยฝ้าย ต้นใหญ่อยู่ข้างขอบคูสระ สระนี่ลอกใหม่เด้อจ้ะ เริ่มแรกจะเป็นสระที่ว่าฮกไปด้วยต้นไม้ ห้อยอัน พอแล้วขุดไว้ ต้นไม้เต็มอ้อมสระ ทั้งต้นมะพร้าวจะฮกไปเบิด เลยมาลอกใหม่เฮ็ดใหม่ ตัดต้นไม้ทิ้งเบิดเลย เฮ้ย ปลา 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 พุ้นน่ะ อ๋อ แฟนตกปลา ได้ปลาตะเพียนจ้ะ ปลาตะเพียน ตกปลา ตกปลา ปลาตะเพียน ดิ้นเก่งจังเลยนะ อ๋อ ปลาตะเพียน พุ้นน่ะ ปลาตะเพียน แม่หม่องใส่ปลาแม่ <laughs> หม่องใส่ปลาอันทันสมัยแท้ มาตรฐานเลยเนาะ แล้วเอาขนมปังด้วยจ้ะ ตกปลา มื้อนี้วันหยุดพักผ่อนคนเฮ็ดฮั้วหยุดเด้อจ้ะ ก็เลยได้พักตกปลา บ่ได้ตกจักเที่ย ปลาบ่ค่อยหลายดอกหายเบิดจักหายไปไสจ้ะ ถัดจากต้นกระท้อนไปน่ะก็เป็นต้นกระสังเด้อจ้ะ กระสังเอาไว้กินดอก ดอกไม้สีเหลือง เหลือแค่นั้นแหละดอกไม้สีเหลืองข่อย ด้านหลังก็เป็นบักม่วง ต้นจาน ดูน้ำดู ลดลงมาเต็มเลยจ้ะ น้ำลดหลายค่ะ ตอนนั้นน้ำเต็มสระ แล้วก็จะมีบักพร้าวบักพร้าวน้ำหอมด้วยจ้ะ ปลูกอ้อมสระบักพร้าวน้ำหอม ฝั่งนั้นงามงามมีแต่ต้นใหญ่ๆจ้ะ ฝั่งนี้ต้นน้อยแน่ หญ้าก็รกแล้วบ่ได้ตัดหญ้าจ้ะ คนตัดหญ้าก็ไปเฮ็ดฮั้ว บ่มีเวลาตัด น้ำก็เป็นตาว่ายเย็นสบายดีเนาะ เย็นสบายเล่นน้ำเย็นสบายต้องมีเรือพายนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องซื้อเรือมาพายคือเย็นสบายดีค่อยว่า มื้อนี้อากาศเย็นสบายหน่อยบ่ค่อยร้อนจ้ะปกติ2-3มื้อที่แล้วโอ้ยร้อนคัก ตกไปแล้วพ่อใหญ่นี่โอ้ มาบ่น้อมาบ่น้อ เฮ้ยปลาออกปลาออก ปลาออกปลาออกอย่าอย่าเด้อ เอาจับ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 อย่าหนีนะจ๊ะอย่าหนีนะจ๊ะ เอาอย่าพากันดิ้นไหมล่ะ อยู่นี่นี่อยู่นี่นี่เอามาอีกแล้วตัวนึง โอ้ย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  อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี
โอ้ย
ปลาหน่อยก็ถือปลาหน่อยแท้เอา
Ja. Doet er aan onder. Ja. Men
เดี๋ยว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  กระโดดเก่งแต่ ดูขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นหลายๆเด้อจ้ะรถแล่นผ่านเนาะทางเนาะ ฝุ่นไอ้มาใส่ศาลาเบิดเลยเนี่ย ศาลาศาลา มองไปเห็นต้นมะพร้าวน้ำหอมด้วยจ้ะนะ มะพร้าวน้ำหอม อ้อมสระเลย มักปลูกมะพร้าวจ้ะเพราะว่ามันเวลาใหญ่แล้วมันดูร่มรื่นดีนะ เย็นสบายร่มรื่นเนาะ สวยงามนำ หลังคาไอ้ ศาลากำลังใหญ่ๆเด้อจ้ะ อ้าวเตรียม ไปอีกละ มาบ่เนาะมาบ่เนาะป่า เสียงงัวก้องแก้งก้องแก้งอยู่บน มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาแล้ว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  โอ้ ก็ได้แต่ปลาตะเพียนเหรอ ปะ ได้แต่ปลาตะเพียน ปลาอย่างอื่นหายเบิดเลย แดดเริ่มออกเริ่มร้อนแล้วนี่ตอนเช้าอากาศเย็นๆจ้ะ เมื่อเช้านี่อากาศเย็นสบาย ปลาตะเพียนอีกแล้ว เสียงประกาศขายอย่างเนาะ รถโฆษณา ได้กี่ตัวละ โอเฟล
Ja, 6 of 7.
โอ้หลายแล้วตัวนี้ ไม่นาขนุกอยากขนุกอะ
Genoeg, hè?
หลายแล้ว พอ <laughs> พอแล้ว
En dat is heel makkelijk, hè? Daarvoor. Ik begin en de ene na de andere.
มาปลาดุกก้มนิด
Dat doe ik niet, nee.
ดูบักพร้าวทั้งนี้เถอะจ้ะ
Kapot.
ปลากระป๋องไม่ใช่
Zegt het toch die man?
อ๋อขายปลากระป๋อง ดูบักพร้าวเถอะจ้ะ ทั้งนี้ต้นน้อยกว่าทั้งนั้นเด้ทั้งด้านหน้ามีแต่ต้นใหญ่จ้ะนี่เบื้องด้านหน้าดู ด้านหน้าต้นใหญ่ๆ ฝั่งนี้ต้นน้อยๆมะพร้าว ฮ้อนตอนนี้ฮ้อนนะจ๊ะ คุณก็จะเป็นกอไผ่ ลมมาเย็นสบายดี ลูกน้ำแม่รถหลายเนาะ อันนั้นต้นดอกไม้ได้เนี่ยเป็นกอเป็นกอจ้ะดอกสีส้มๆน่ะ ที่งามๆเป็นกอ ปกติน้ำขึ้นสูงถึงนั่นได้จ้ะ ถึงกันกอไม้กอดอกไม้อันนั้นเลยได้จ้ะดูน้ำลดลงคัก ลดลงคักเลย น้ำลดลงเยอะเลย มันแล้ง แล้งคักโพด หญ้าแฝก หญ้าแฝกเลยบ่ได้กินน้ำเลยพุ่นน่ะ กอหญ้าแฝกเด้นี่ที่ว่าเห็นเนี่ยเป็นกอหญ้าแฝกเด้จ้ะ ปลูกให้เกาะชายฝั่ง ชายฝั่งจะได้บ่พัง ปลูกอ้อมสาคือกันจ้ะหญ้าแฝก มีต้นบักยมหน่อยต้นหนึ่ง หญ้าแฝกอ้อมไปพูนอ้อมสาเลยจ้ะ หญ้าแฝกหญ้าแฝก ทางนี้ห่มทางนี้มีห่มเด้อทางนั้นแดด ทางนั้นบ่มีหลังคาทางนี้มีหลังคาจ้ะ เย็นสบายไปตานผูกเปนอนเล่นเนาะ เย็นสบายดี เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นใหม่เบิ่งใหม่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า